ที่เขาบอกว่า Gen X Y Z ร่วมงานกันไม่ได้ค่ะอาจารย์ปัญหาอันนี้คือเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมาก ปัญหาที่อาจารย์เจอมาบ่อยๆ แล้วก็ได้ยินมาในหลาย ๆ องค์กรเลยจากประสบการณ์ของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ในแต่ละยุคเนี่ยมันจะมีสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน นี่คือตัวแปรสำคัญที่สุดของการที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ได้ เพราะว่าเกิดขึ้นมาในยุคที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นตัวเร่งให้เทคโนโลยีเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแบบสุดๆ
เร็วมาก
เช่นโควิด -19 เกิดขึ้นมาทำให้เทคโนโลยีในยุคของโควิด -19 เนี่ยพัฒนาขึ้นเร็วมาก ส่งผลไปให้พฤติกรรมของเด็กที่อยู่ในช่วงนี้เปลี่ยนไป ย้อนกลับมาที่ generation เก่าก่อนก็คือ Baby Boomer กับ Gen X ใช่ไหมครับว่าในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่าง Baby Boomer มาสู่ Gen X เนี่ยเขามีปัญหาแบบทุกวันนี้ไหม
เขาก็ร่วมงานกันได้ปกติ
เขาก็ทำงานได้ปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
สาเหตุอย่างเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือว่าสภาพแวดล้อมของ Baby Boomer กับ X เนี่ยมันไม่ต่างกันมาก
กับ X ไม่ต่างกันมาก ค่ะ
เทคโนโลยีมันก็ไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่ วิธีคิดทัศนคติการทำงานคล้ายๆกัน
คือสิ่งแวดล้อมส่งผลกับเรื่องนี้หมดเลย
ส่งผลครับ ส่งผลมากด้วย
ค่ะ
Gen Y Gen Z Millennial เขาเหล่านี้ก็คือลูกของ
X กับเบมู X อย่างเดียว
ใช่
X เลยกัน
X แล้วกันเป็นหลานของ Baby Boomer
<laughs> ค่ะ เป็นหลานค่ะค่ะ
แล้วทำไมคุณปู่คุณป้าคุณยายอยู่กับหลานเหล่านี้ได้ล่ะใช่ไหมครับ แต่น่าแปลกที่
ร่วมงานกันไม่ได้
ร่วมงานกันไม่ได้
มันปรับง่ายกว่าหรือเปล่าคะ
ช่วย มันมาช่วย
ความเป็น สายเลือดนะถ้าว่ากันง่ายๆ
ใช่ มันมาช่วยให้ลดความขัดแย้งลง
แต่พอเข้าไปทำงานปุ๊บ
มันไม่ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งในสถานที่ทำงานมันมีกรอบ กฎระเบียบเหล่านั้นมันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุค Baby Boomer แล้ว ในยุค X และบริษัทที่เกิดขึ้นมาในยุค X แต่พอมาช่วง Y Z โควิดเข้ามาปุ๊บเทคโนโลยีมัน เร็วจนกระทั่ง Baby Boomer กับ X เนี่ยเรียนรู้ไม่ทัน ยังไม่สามารถเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานได้อย่างเต็มที่ต่างกับ X กับ Y มันเหมือนกับ การที่คนรุ่นเก่าถูกคนรุ่นใหม่ปฏิวัติวิธีการทำงาน
ทีนี้ Gen X ที่เขา ยังไม่ยอมรับน้องๆ Gen Y Gen Z อาจารย์มีอะไรอยากจะแนะนำเขาบ้างคะ
50-50แล้วกันผมไม่อยากจะให้ แบบยอมเขาหมดเลยอะไรเงี้ย
ยอมหมดเลยก็ไม่ได้
ใช่คนที่จะอยู่ร่วมกันได้ก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน
ก็คือ X ต้องปรับ50 YZ ก็50คนละครึ่งทางว่างั้นเถอะ
50 โลกมันหมุนไปตลอดเวลา มันไม่หมุนย้อนกลับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมคนเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามโลกที่หมุนไปแต่คนยุค X เนี่ยยังไม่เปลี่ยนไปเร็วถึงขนาดนั้น
แล้วก็จะดึงน้อง
จะดึงน้องถอยกลับมา
ให้น้องถอยมาอดีต
เหมือนกับดึงเวลาให้ย้อนกลับ
นั่ง time machine กลับไปค่ะ
ใช่ซึ่งมันย้อนไม่ได้แล้วไงฮะ
นี่หนู ได้คุยกับแฟนๆใน TikTok มาเขามาบอกว่าล่าสุดมีน้องจบใหม่นะคะเข้ามาทำงานแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยหน้าที่ทุกอย่างให้ผมทำเองนะพี่ต้องมานั่งประกบผมเดี๋ยวผมจะสอนงานพี่เอง
ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้คือน้องรุ่นใหม่เสนอตัวที่จะสอนงานพี่เองหนูว่าอย่างนี้มันก็เกินไปนะคะแล้วคนนั้นที่เขามาคุยกับหนูเขาก็บอกว่างานที่น้องทำออกมาคือคุณภาพมันไม่ได้ดีตามที่องค์กรต้องการแต่คือน้องเขามีความมั่นใจซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีแต่มั่นใจมากเกินไป
อืม คือถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นให้เขาลองทำไปจนจบแล้วก็อย่างที่พี่บอกพี่ก็เอาคุณภาพของงานมาเทียบกับของพี่
อ่า อืม
นะครับเราเอาองค์กรเป็นหลักเราเอาคุณภาพงานเป็นหลักถ้ามันออกมาแล้วพี่ต้องไม่เข้าข้างตัวเองนะต้องวัดกันจริงๆจังๆว่างานของน้องกับงานของพี่เนี่ยวิธีการเก่ากับวิธีการใหม่เนี่ยอันไหนมันได้คุณภาพมากกว่าถ้าวิธีการเก่าได้คุณภาพมากกว่าพี่ต้องชี้แจงให้น้องฟังแล้วก็เอามาให้น้องดู สำคัญคือพี่ต้องไม่ไปขัดจังหวะคือไม่ให้เขาทำ
ให้เขาพิสูจน์ความสามารถก่อน
ใช่
แล้วตัว HR เองที่มีหน้าที่บริหารจัดการคนในบริษัทจะมีนโยบายแบบไหนบ้างคะอาจารย์ที่จะทำให้จัดการปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างดีที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุด
อืม อืม กิจกรรมก็มีความสำคัญนะกิจกรรมที่อยู่ในองค์กรอ่ะ
ค่ะ
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ generation ที่มันเปลี่ยนไปแบบรวดเร็วมากถึงขนาดพลิกฝ่ามือแบบเนี้ย gen เก่าปรับตัวไม่ทันเลย gen ใหม่ก็ วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ย้อนกลับมาดูว่าของเก่าเป็นยังไงสอง
วิ่งเร็วเกิน
gen เนี้ย HR ต้องมีหน้าที่ทำยังไงให้เขาประสานกัน จัดงานปีใหม่ก็ให้แต่งตั้งกรรมการสอง gen เข้ามาช่วยกันคิดช่วยกันทำมีกิจกรรมช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ให้เขาได้คุยกันมากขึ้น
คือ ได้คุยกันมากขึ้น
ค่ะ
ได้เรียนรู้กันมากขึ้น Activity ในองค์กร ต้องมีบ้างสำหรับสอง gen ได้เรียนรู้กัน gen เก่าก็เรียนรู้ gen ใหม่ gen ใหม่ก็เรียนรู้ gen เก่าอาจเกิดหลักสูตรอบรมหรือ training ขึ้นมาเกี่ยวกับพฤติกรรมของแต่ละ gen ผมมองว่าความแตกต่างของมนุษย์เนี่ยของคนในแต่ละ gen มันมีสาเหตุมาจากสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งก็คือเรื่องของการอบรมมาจากครอบครัว
ซึ่งแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว
การ ดูแลกล่อมเกลามาจากพ่อแม่
ค่ะ
แต่ความแตกต่างสิ่งที่สองเกิดขึ้นเมื่อคนเหล่านั้นออกมาสู่สังคมภายนอก มาเจอเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเจอเพื่อนใหม่ๆ มาเจอคนใหม่ๆที่แตกต่าง gen เก่าหรือ Gen X ก็ตามเนี่ยต้องไม่ปฏิบัติกับ gen ใหม่หรือ Gen YZ เหล่านี้เนี่ยในฐานะหัวหน้า ผู้บังคับบัญชา ฉันอยู่มาก่อน ฉันมีอำนาจมากกว่า
อย่ามองแบบนั้น
อย่ามองแบบนั้น
ให้มองว่าอยู่รุ่นเดียวกันเราก็เด็กๆเหมือนกันเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่คือการทำตัวเป็น mentor หรือเป็น
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงที่ดี
ค่ะ
ของพวกเขา เป็นเพื่อนที่ดีของพวกเขา เป็นพ่อแม่ที่ดีของพวกเขาเมื่อเขาเจอปัญหา
ฉะนั้นรุ่นพี่เองก็ต้องพร้อมที่เข้าใจน้องๆ เพราะว่าเขามีความทันสมัย มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีมากกว่า
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันน้องเองก็ต้องคนละครึ่งทางนะ ก็ต้องพร้อมยอมรับวิธีการเก่าๆด้วยที่มันยังคงสำคัญ แล้วก็นำมาปรับใช้ในการทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี และครั้งหน้านะคะ HR Buddy จะมีเทคนิคดีๆ จะมีเรื่องราวดีๆ อะไรมาแชร์อีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ